สถานการณ์สึนามิซึ่งเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นควรจะให้บทเรียนกับเราคนไทยมากมายไม่ใช่เฉพาะลุกขึ้นมาตื่นเต้นตกอกตกใจเราควรจะลุกขึ้นมาหาวิธีรับมือตามหลักการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ตื่นตัวคือตื่นตัวขึ้นมาเรียนรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมานั้นมาจากสาเหตุใดกันแน่และวันหนึ่งถ้าเหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้นมาเราจะรับมือกันได้อย่างไร สอง ติดตามเพื่อสอบสวนทวนความดูว่ามีความเสียหายเท่าไหร่มีใครบาดเจ็บล้มตายอย่างไรโรงไฟฟ้าปฏิกรณ์นิวเคลียร์นั้นเป็นอย่างไรจะส่งอันตรายถึงเราหรือไม่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นกับเราได้ทุกเมื่อและสามตอบแทนต้องไม่ลืมว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์สึนามิขึ้นในเมืองไทยนั้นรัฐบาลญี่ปุ่นได้ส่งความช่วยเหลือเป็นเงินก้อนมหาศาลมาช่วยประเทศไทยและนี่คือวันเวลาที่เราจะได้แสดงออกซึ่งน้ำใสใจจริงของความเป็นไทยคมธรรมประจำวันนี้ก็คือจงเติบโตขึ้นมาจากวิกฤตและจงปฏิบัติต่อทุกๆชีวิตด้วยเมตตา